สวัสดีมีรักแฟนเกมทุกท่านครับผมเซนโซเซแล้ววันนี้เราก็อยู่กันกับผองเพื่อน สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม เย้
โอเคไปต่อ เฮ้ยหวน
ตูมวันนี้เราอยู่กันในเกม
Animal King Sword เอ้ย
เฮ้ย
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 Animal Crossing เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
คนละเกม Portal Enemy เฮ้ย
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 ไม่ใช่
Party Animal
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
เออ Party Animal
พูดไปแล้ว
อ้าวเหรอ <laughs> อ่ะโอเควันนี้เราก็อยู่กันในเกม
ยังจะเล่นอีกนะมุก
Party Animal ในเวอร์ชัน demo นะครับเกมยังไม่ได้เปิดให้เราได้เล่นกันแบบเต็มๆนะตอนนี้เป็นแค่เวอร์ชันทดลองเท่านั้นนะครับก็เลยจะมีด่านไม่มากเท่าไหร่นะฮะแล้ววันนี้สิ่งที่เราจะมาทำกันอย่างแรกนั่นก็คือเลือกอวตารก่อนเนาะเป็นอวตารหมาแปดบิตนะที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็มีอวตารให้เลือกมากมายว่าจะเป็นตูดหมาคอกี้ มีหมาฮัสกี้มีไดโนเสาร์มีแมววิเชียรมาศหรืออะไรก็แล้วแต่ละแรดก็ยังมีนะมีเยอะมากเลย
มีมีอะไรไซบีเรียนฮัสกี้ด้วยเหรอพี่
ฮะไอ้ไซบีเรียนฮัสกี้
อ๋ออ๋อโทษโทษ
เออ
ฟังไม่ดี
เนี่ยจะเลือกเป็นตัวยีราฟแล้วกันเพราะว่าเราสูงเหมือนยีราฟ <laughs> เราก็จะเป็นยีราฟ
จะบอกว่ามีไดโนเสาร์ด้วย
สำหรับ ฮะไดโนเสาร์ก็มี
<laughs>
มีไง
มีจิ้งจอกไหม
ไม่มี
<coughs> ไม่มี <laughs> จิงจอกอดไป
น่าสงสาร
กระจอกไม่มีแต่ไอ้กระจอกก็มีแน่คอยดู
เออไอกระจอก อ่ะด่านที่มีให้เลือกนะครับก็มีทั้งหมดสามด่านนะด่านอิชิบันอิชิบันนี่จะเป็นแนวแบบป่าๆหน่อยนะแล้วก็มีรูปปั้นอะไรอย่างงี้ด่านที่สองเป็นเรือดำน้ำลุงตู่นะแต่มันชื่อ Red October นะ แล้วก็ด่านสุดท้ายด่านที่สามเป็นด่านเครื่องบินใน
ด่านแรกคือ
Ace Combat เจ็ดนะ Arsenal Bird นั่นเอง
เซนทันเบิร์ด
<laughs> มันเหมือนเนาะ
เหมือนไม่ใช่เหมือนพี่มันคือใช่เลย
ผมนึกว่าเครื่องบินฟอร์ซ่า
มันใช่เลยอาร์เซนอลเบิร์ด
เออ มันใช่เลยอะแต่ว่าในนี้มันชื่อว่า Broken Arrow
โอเคนะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ด่านเรือดำน้ำลุงตู่แล้วกัน
ไปไป
โอเคไหม
ทำไมต้องลุก
ทุกคนพร้อมเนาะ
เราไปกันดีกว่า
เราพร้อม
วัน วันนี้เรามากับผองเพื่อน สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม ทั้งหมดเจ็ดคนเนาะไปลุย
เจ็ดที่ไหนมีแปดคนนะพี่ดูดีๆเห็นปะแปดคน
แต่นะ เรามาเรา แต่นะเรามากับหอมเพื่อน
อืม
อ๋อเพื่อน
อ่ะ อ่ะแปดคนก็ได้อ่ะนี่เรียบร้อยเพิ่มมาอีกหนึ่ง
เฮ้ย
เออน่ารักไหมบอท
เอ ไอ Player วัน
มีมี
เอไอเป็นวัน
เอ ไอด้วยมี เอ ไอ ด้วยเกมนี้นะ
เอ ไอ Ready Player One
normal ด้วย
อ่ะโอเคเนาะพร้อมเนาะ
อ๋อ
Yes
What the fuck ฮาเวดอย่างวะ
อยากกินจิ้งหรีดสักตัวไหม เดี๋ยวผมจับให้
โดเรมอน
เอ่อมีตัวอะไรให้เลือกบ้างเนาะมีเป็ดนะมีไดโนเสาร์
สองหนัก
อลิซาเบธ
มีหมาคอกี้มีแรดมีแมวมีหมา มีแมวปิดตาอันนี้เป็นกระต่ายน้อยน่ารักเลือกสีได้ด้วยนะจริงๆแล้ว
เอ้ยทำไมมันใส่แว่นด้วยวะทำไง
มีนาค มีหมาโกลเด้น
มันเป็น ทอดจระเข้
เป็นหมาโกลเด้นครับแล้วก็มีจระเข้ใส่แว่นอันนี้เป็นม้ายูนิคอร์น
ออนเตอร์
และตัวที่เราจะเลือกก็คือ แมวส้มครับแน่เราเป็นแมวส้มดีกว่า
แมวตัว
เอ้ยเอ้ยนั่นมันโดเรมี่กับโดเรมอนนี่ว่ะ
มาโคนี่หว่า
เหรอ
กระเป๋าเอาไปซักอยู่
เอาไปซักอยู่
ไอเดียวหมดแล้วจังหวะนี้
ใส่เดี่ยวกับไอ้คิมก่อนเลยเนี่ยหมั่นไส้ทำไมมันต่อย
ใส่ใส่เดียว
ยอ
กันไม่โดนวะ ไป ไปเลย
ไม่อ้อย
ลงไปลงไปโอ้ย
นี่ไง
เกือบคว่ำ
ไว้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 
คว่ำแล้วแหละแต่ว่าเกือบหล่น
ไอ้
ไปลุยต่อ
เชี่ยเอ ไอ โหดจังวะ
อืออืออือ
เออ
เบลบูบี้เหรอเบลบูบี้ อือ
แล้ว
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สโนดิวสโนดิว
เฮ้ย
เอาโนดิวไปโยนทิ้ง
เฮ้ยใครปั๊มใครปั๊ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เอ้ยทำไมไม่ลงวะ
เออ
ไอ้โดเรมอนอย่าจับ
ตัดแล้ว
เอ อเดี๋ยวตกปล่องนิวเคลียร์
เอ อ
เอาคิมมี่ลงไปทำไม
อ๋อ
ไปแล้ววิ่งหนีแล้วเอ้ยเอ้ยปืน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 เก็บปืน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 
นี่ ไล่
เอ้ยได้ปืนแล้วโอ้ยโดนต่อย
เชี่ยตรงแล้ว
โอ้โหกระโดดถีบเดี๋ยวอ้าลงน้ำแล้ว ไม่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 ต้องหาทางกลับขึ้นไปให้ได้
ไปเรื่องเหลือ
ไปขึ้นไปด้วยกัน
ต้องหาทางกลับขึ้นไปให้ได้
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไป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 เอ้ยอย่าจับดิ ไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ไฟไฟพัดไปแล้ว
อะไร
ไอ้นั่น
เปิดไหลโอ้โดนต่อยกระเด็นเลย เฮ้ยโอ้ยโดนจับลงน้ำ ไม่ เอือตาย
จ้ะ
เกมแรกมาก็แพ้อย่างรวดเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เอาละใครต่อยกับใครตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยใครมันแอบอยู่ข้างบนวะ
เฮ้ยติดติด
ไอ้เจ้าโอมมา
เฮ้ยไอโอมอยู่ข้างบนทุกคนกระทืบมัน
อ้าวกระทืบโอ๊
จะกระทืบยังไงพื้นที่ขนาด
ไอโอมแอบอยู่ข้างบนปีนขึ้นไปเอาละเบลบูบี้ปีนขึ้นมาเอาโดนถีบเอาเรียบร้อยเรียบร้อยหล่นเอง
เออ
เออ
เอ้ยยังเกาะหางเสือได้อยู่ เอาน้ำขึ้นน้ำขึ้นเอาเบลบูบี้กำลังปีน
น้ำ เอาน้ำ ไม่เอาน้ำไม่เอาน้ำ
เบลบูบี้กำลังปีนขึ้นไป
ไอ้ทำไมวะ เวทเอ้ย
อืมอ้าวเรียบร้อยจมน้ำครับผม
ดื้อดื้อ
เกาะหางเกาะหาง โอ
ดื้อดื้อ้
ไปหมดเลยนะ ตาแรกเป็นของเฟิร์สไลท์ศูนย์หนึ่ง
ข้าเปิดไลน์ไปตัวรับเออเนิร์ฟเนิร์ฟ
แต่ไม้ชนะ เนิร์ฟเนิร์ฟโอ้ยโอ้โหไอ้คิมไอ้คิม
เนิร์ฟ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  เนิร์ฟ
เปิดก่อนได้
เนิร์ฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ
เดี๋ยว
ก่อนได้เปรียบ
ไปไหน
แล้วทำไมเป็นกูล่ะ
ไม่ยุ่ง
จะไม่ยุ่ง
ตุ้ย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 อะไรโอมอุ้ยไอ้นี่มันมีมีไฟ
ไปไหนเนิร์ฟ เนิร์ฟเนิร์ฟเหรอเนิร์ฟเหรอ จุ๊บ
มันมีออร่าไม่อย่าโยนอย่าโยนค่อยๆคุยกันไอ้ป้องนิวเคลียร์เกือบลงไปแล้ว โอ้โอ้
โดนตอน
โอ้โอ้โอ้
จ้าเอฟจ้า โอ้น็อกดาวแล้วน็อก
นี่ เรียบร้อยโยนเบลบูบี้ลงไปแล้ว
นี่จะต่อยเอง
โอ้ย
ไอ้
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ฝืนดิลูกฝืนสิฝืนฝืนอุ้ยเกือบไปละเกือบไปละ เกือบไปละโอ้มันเปลี่ยนมุมกล้องยากเกมนี้
โอ้ย เอ้ย
แต่เราก็เปลี่ยนได้ละ โอเคเราจะไม่เน้นสู้ละ เราจะไม่เน้นสู้ เราจะต้องขึ้นไปข้างบน
ไอ้ยา
ไอ้อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ไอ้ยา
อย่ายุ่ง
อ๋อ
อย่ายุ่ง ไอ้ไอ้อย่ายุ่ง
ไอ้ยา
ไอ้มันทำไมไอ้โดเรมอนเราเป็นแมวเหมือนกันอย่าทำกันเอง
เอาที่ปั๊มส้วมมาปั๊มตูดแล้ว
ไอ้บอดแมว
โดนที
นี่นี่
ไอ้บอดแมว
ไอ้ยา
โอ้ยกระโดดถีบอีกแล้ว
บันนี่ฮอป
โอ้ยเอ้ยน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้น
เออน้ำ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 มาน้ำมา
ขึ้นขึ้นน้ำน้ำมาน้ำมา
อะ
น้ำมา ไอ้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ยาไป ไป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 
ขึ้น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 ไอ้
เอ้ยอะไร อะไรเนี่ย
ไอ้
ไอ้
อะไรพี่เต้
เดี๋ยว
โอ้โหทำไม
พี่ไม่ได้ทำพี่ไม่ได้ทำเอาเกาะข้างหลังก็ได้เอาเกาะข้างหลังก็ได้เอาเอาขึ้นไปขึ้นไปลุกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ไหน
ไม่มีใครเห็นเราใช่ปะ
ไอ้
อ่ะ
จอพี่ไม้จะมาจัดการจอแล้ว
โอเคเกาะอยู่แล้ว
อี
<laughs> ยังไม่ตายฉันยังคงหายใจอ้า เรียบร้อยเรือไปแล้ว
เอาไงเอาไงเอาไงซ้อเอาไงซ้อซ้อ
นี่ไงนี่ไง
ใครเหลือกับใครบ้างเนี่ย
เออลองลองอยู่กันสองคนนี้มันจะเป็นยังไง
นี่เนี่ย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 นี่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 มันต่อยดีวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกาะเสากันเกาะเสากันเกาะ
อะไร เรือดำน้ำจะมิดละ
โอ้
จมจนจะมิดละ
ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย หมุนได้ด้วย
เกาะ
เรียบร้อย
โอ้
เกาะเรดาร์
เกาะเกาะเป็นเกาะเป็นกระต่ายเสียบไม้เลย
เกาะเรดาร์ โอ้โห
อ่า
กระทืบตะไม้แล้วกระทืบตะไม้
ยุ่งไม่ยุ่ง
เอากระต่ายก่อนเอากระต่ายก่อน
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
เก็บไม้เก็บไม้เออฟาดเลยอุ้ยกระต่ายกระโดดถีบ
อะไร
จอกินแล้วมีพลัง
อ้าว
ไปไปเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอ้ยลงน้ำไปแล้วกูก็ลงด้วย
โอเค
ไม่ไม่ฟื้นลูกฟื้นฟื้น ฟื้นลูกฟื้น
เออ
ฟื้นฟื้น
เออ
ลมพัด
ฟื้น
พัดลมเพ
อ้า
เออ
เรียบร้อยกู
กระต่ายกระต่ายลงไป
ลงน้ำคนแรกๆอีกแล้ว
ตัดลงหน้าลง
เออ เออ
จระเข้
เออ
อะไรเนี่ยคิมมี่
ลงไปลงไป
ไอ้
<laughs>
ไอ้ไอ้ไอ้
สโนดิว อ่าเบลบูบี้เอาตัวรอดแล้วตอนนี้
ไป เออ
ปีนไปขึ้นกระเด้าเรือดำน้ำ <laughs> เบลบูบี้กระเด้าเรือดำน้ำ
ไหลเด้อพลิก
<laughs> โอ้ยโอ้ย
เฮียเอ้า
อ้าว ลงไปแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยเฟิร์สไลท์เฟิร์สไลท์จมน้ำ อุ้ยมันปีนได้ มันดุกดิกดุกดิกด้วยดูตูดดิดูตูดกระต่ายดิมันดุกดิกด้วย
ตอนนี้โดเรมอนกับอลิซาเบธตีกันแล้ว
เฮ้ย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 
ต่อยกันนาค <laughs> ไอโอเป็นนาคนะ อืม
ว้าย
เอาละเอาละน้ำขึ้นแล้วครับน้ำขึ้นแล้วครับจังหวะนี้
พี่นิบตัดน้ำขึ้นพี่นิบตัด
โอ้โหปีนกันใหญ่เลยปีนกันใหญ่เลยตอนนี้
โอเค
เอาตัวรอดกันแล้วครับ
ยา
<laughs> โอ้ย
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
จมกันละจมกันละ
ไข่มันจะเกี้ยหวย
เฮ้ยกระต่าย
ข้าวดิ
สปาร์ตา
เรียบร้อยเรียบร้อย
ลงมาตายด้วยกัน
สปาร์ตาต่อยแล้วต่อยมันต่อยมันเอากระต่ายลงไปเฮ้ย
เฮ้ยทำไมไม่ตายชนะ
ทีมแล้วเว้ย
ไม่รู้เรื่อง
โอ้เอาเอาเอาต่อยกันนี่รู้
เป็นเอ่อสตาร์พูด
จะต่อยกันโดนไหมเนี่ยชาตินี้
นี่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 ต่อต่อ
เอาเอาเอา
เกจริงๆเลย
โอ้โห โอ้โห กระทำชำเรา เอาจมจมจมหมด
เอ้ย
เรียบร้อยกระต่ายไปแล้ว นาคก็ไปนาคมันว่ายน้ำเป็นไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ยนั่นตามไหมนั่นตามไหม
ไอ้ยา
อุ้ยไอ้เหี้ยหลบเลยโอ้ย
อย่าเล่นเนาะเล่นตะไม้
เออ
โอ้ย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 โอ้
เล่นตะไม้เล่นตะไม้
เอาเลยเล่น
อะไรอะไร
โอ้ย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 
หัว
เอ้ยจมคู่เอ้าชิบหายกูจมไกลด้วย
เอ้
เอ้ยเอ้ยเกาะดิเกาะเกาะเกาะ
ยอย่าอย่า อย่า
ตายไวอีกแล้วครับทุกตาเลยนะ
ยอมไปหรอกนะ
ไม่ได้ไปสู้ชีวิตกับเขาบ้างเลยเราตายคนแรกๆตลอดเลย
ไม่แก่ตาถึงน้ำถึงตัว
ไอ้นะ
เฮ้ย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  เตะ
อุ้ยปืนแข็ง
ลงไปเตะลงไป
ปืนแข็งก็มา
เตะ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 เอาเตะวิ่งมาทำไมล่ะเอ้ย
อมยิ้มอมยิ้ม
เยอะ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  นี่ เยอะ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 นี่ไง เยอะเยอะเยอะ ไปไป
อ้าวเรียบร้อยแข็งลงน้ำ เสร็จ
อุ้ยตะไลตะไลตะไล
ยาวเลยครับทีนี้
มีแค่ฟู
หายไปเลย เหลือใครเหลือเบลบูบี้ อ้าว จี เก้าเก้า ลงน้ำไปอีกตัว
ยิง
เอาเอาเอา เรียบร้อย
เกลียดกระต่ายตัวนี้ว่ะ
แข็ง
ใครๆก็เกลียดกระต่ายตัวนั้น
เราผิดอะไร
เฮ้ยเสียงทีวีใครเข้าวะ
เออวิ่งเลย ไม่
เอากระต่ายลงมา
เดี๋ยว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 เสียงทีวีใครเข้า
ของพี่นิวของพี่นิวไม่พี่นิว
ไปแล้ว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 
อะไร เฮ้เฮ้
เจ้านะได้ได้ตายไปแล้ว
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
เอาละฮิซาเบะโอม
ไอโอมไอโอม
เอาเป็ดลงน้ำ เป็ดกับนาคเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำเป็นทั้งคู่
เอาออกไปเกาะไปเกาะลงตรงนั้น
ก่อนไว้
โหงานนี้โอมชนะแล้วว่ะ
เฮ้
เฮ้ยไม่สู้กันหน่อยละกระต่ายกับเป็ด
ว่า ชนะแน่
จะพี่หัวแล้ว
เอาโยกโยกโยก หางเครื่องหางเครื่องเป็นไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยไปหมดเลย นาคชนะโอ้โหมันเล่นกันอยู่สองตัวหรือไงวะเนี่ย
ไอ้ ย
ไปไป
โอ้ยเหี้ยชุลมุนนี่มา
โอ้โห โอ้โห ของของของ เอาหายละ
ไอ้
โอ้ย
ต้อง
โดนซ้อม
อ่าฮ่าฮ่า
อ๋ออย่าทำแมวส้ม แมวส้มไม่ได้ทำอะไรผิด
สู้เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ใหญ่
เฮ้ยเออโอ้โห
ไอ้ยะ
ลงท่อนิวเคลียร์
ไอ้ยะ
โอ้ย หลังแอนเลย อย่าอย่าซ้ำ อย่าซ้ำอย่าซ้ำไปละไปละไปละขึ้นละขึ้นละ
ยะ ไอ้บอสนี่ไงล่ะฟันหน้าไง
โอ้โหย
ขึ้นละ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 ไปละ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 
ขึ้นไปไหน
ใคร
ไปละไปละ
โอ้ย
โอ้ย โอ้โหตายคาเรือดำน้ำ
ระเบิดคอพับคอพับเลย
ไม่ จบเลย
เฮ้ยระเบิดระเบิด
เออโอเค
<laughs> ตุ้ม เอ ไอ โดนระเบิด เอ ไอ ตาย
ไม่รู้ว่าพอระเบิดแล้วมันจะ drop เป็น item ไหมเนี่ย
ศพนอนตายคาเรือ <laughs> เป็นการตายที่อนาถมาก
อันตรายอันตราย
โอ้โหศพ
<laughs> นอนตายคาเรือ
เกมนี้ก็เสียชื่อสปาเป็นจระเข้ที่ว่ายน้ำไม่ได้
เย
โอ้โหแล้วนาคล่ะ
้
ฮัลโหล
นาคกับเป็ดเนี่ย ปกติมันก็ว่ายน้ำได้นะ อ้าวเรียบร้อย
พี่ก็ดูกายภาพของเป็ดเกมนี้ด้วยสิพี่
<laughs>
เป็ดอะไร
จระเข้มันก็พอกันนั่นแหละโธ่
เป็ดอะไรมันยืนสองขา
<laughs>
เอาเป็ดก็คือสองขาครับ
โอ้ฮิซาเบะยังรอดอยู่
หมายถึงยืนหลังตรง
นี่ตรงกลางมี First Light เอาจบเกมแล้วสิอย่างนี้
เย้
เหลือกันอยู่สองตัว
ขอบคุณท่านผู้ชมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณนะขอบคุณครับ
อะไรคือการ เดี๋ยวสิ
โค้งคำนับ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 
<laughs>
อะไรคือการที่คนมาเล่นได้แป๊บเดียวแล้วเขาเล่นเป็นเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 ทำไมมันยังขึ้นอยู่ มันยังขึ้นอยู่
คือน้ำไม่ได้ขึ้นหรอก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
โอ้ติดติด
อ่า
<laughs>
ตายแล้ว
ติดอย่างนี้เลยเหรอ
กระต่ายเสียบไม้
อืม
ไอ้หน้าเหี้ย
ยังยังเกมยังไม่จบกระทืบคาโพเดียมนี่ครับ
เกมยังไม่จบ ยังไม่จบ
แอนโดเรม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 อน
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เอ้ยใครดึงหัว
โดเรมอน
โอ้ยเอ้ย
ฮะอย่าออกก็
เอ้ย
เฮ้ยลงไปลงไป
เอ้ย
เอ้ย
ออกกล้องหน่อย
ลงไป
โดเรมอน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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แมวส้มขอออกกล้องหน่อย เอ้ย
ตาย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 
เอ้ย <laughs> ด่านต่อไปเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นการแข่งแบบไอ้นี่บ้างนะเป็นการเล่นแบบ Snatch Squad หรือว่าเป็นการเล่นแบบเป็นทีมนั่นเองนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ด่านนี้วิธีในการเล่นก็คือเราจะต้องแย่งชิงอาหารชิงขนมกันนะแล้วก็ไปกด เอาไปใส่ฐานแล้วก็กดลิฟต์ให้มันล่วงลงไปข้างล่างนะใครที่แย่งขนมได้มากกว่าฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะครับผม
นี่ กินแล้วหมด
มาแล้วไปไปไป
ไอ้
go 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 go
คือ
กู
คือจะบอก มุมกล้อง
let's go let's go
ยากยาก
ของดีของดี
มุมกล้องไม่
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยอย่าให้เขาได้
คุ้นเลย
เฮ้ยเฮ้ย ลาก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 ไอ้แมวส้มปล่อย
ไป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 
เออ
โอ้ยโดนช็อต
โดนโดน โดนโดนแล้วมันปืนมันปืน
มึงช็อตมึงช็อตดูพวก
โอ้ย
ดูพวกอ้อ
ไอ้แรด
โอ
ไอ้แรดเอาใหญ่นะไอ้แรดอะ
้
เอ้ย
เออนั่น
โอ้ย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 
อะไรอะไรเอ้ย
เอวโอ้ย
อะไร
ช็อตหมดแล้ว
กระทืบไอ้แรดแป๊บโอ้ยโดนช็อตอีกแล้ว
โอ้ มันเป็นลูกโซ่มันเป็นลูกโซ่
เฮ้ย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 
เอ อ โอ้ยแงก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 
ยี่ยี่
อืม
ไอ้บอทไอ้บอทชั่วไอ้บอทชั่วแกมานี่
พี่ดิว
โอ้โห
เลย ไอ้บอทชั่ว
โอ้โห
กดดับโอ้ย
โอ้ยสโนนิวเอาใหญ่เลยเว้ย
อะไรไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
โอ้
เอ้ยอย่าอย่าสวิงมาโดนกู
อืม
ขอบคุณมาก
อย่าซ้ำสิอย่าซ้ำ
อย่าสวิงมาโดนกู
อะไรแล้ว นี่นะไอตัวถือโลลิป๊อปใส่แม่งก่อนเลย
เออ
อืมอืมเอาหลับไปแล้วเรียบร้อย
ไปไป
ว้า
เออโอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะหลับหมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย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 ไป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 
หลับ เอาชิ้นใหญ่ไปเอาชิ้นใหญ่ไปอือ
เออต่อยต่อยลุกตามลุกมากเทสต่อยต่อยต่อย
อือ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
อือ อือ
ปัดเออ
อือ
เอ๊ะ
ไปแล้ว
ไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่ากระชากคอ
นี่
อย่ากระชากคอไม่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
ไปโอ้ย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 โดนด้วยโดนด้วย
เอาช็อตช็อต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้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 
ต่อย
ไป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 ละโอ้โอ้โอ้
ไอ้เกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาไปแล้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 ว เฮ้ยเอาคืนมาเอาคืนมาเอาคืนมา
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
ไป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 
เฮ้ย
ไม่ให้
เฮ้ย
อืม
โอ๊ย
เฮ้ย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 
อืมโหมงแม่ง
จัดการไอ้ไดโนเสาร์ก่อน
ลากแรดมากระทืบจะรู้เลย
โอ้ย
มองไม่เห็น
โอเคไปแล้วไปแล้ว
ก็
ไปเอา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 ไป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 
จังหวะนี้แหละแย่งมาไฟฟ้าไปแล้ว
ไปแล้ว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 ยู ยูนี่นี่นี่ยูนิคอร์นเลย
เอ้ยเอ้ยไอ้แรดไอ้แรดมันยึดไอ้แรดมันเอาไปไอ้แรดมันเอาไป
ไอ้แรดไอ้แรด
ไปแล้ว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 
ตามไอ้แรดตามไอ้แรดเอ้ยเรียบร้อยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเอาไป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 
โอ้
ให้
เป็ดนี่
มาเร็ว มาเร็ว
อะไรเรากระต่ายเหรอ
โอเค ลาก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 
เร็ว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 
โยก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 เดียวโยกเดียวโยก
ใครเขาดึงแขนกันนะ
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละลงไปลงไปกดลงกดลงเร็ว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 
กด
เร็วลากไปทางนู้นไปทางนู้น
ไอ้
เร็ว
กด
ไปไหน
เร็ว
ใครก็ได้กดหน่อยเลย
ไอ้ดู
เอาโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อยเอ้าเดี๋ยวแล้วเยลลี่หายโอ้ย
ไปเร็ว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 
ไอ้ปอย
ไปตามคืนไปตามคืนไปตามคืน
พี่เบลปล่อย
ไม่เอาละ
ขนม
ไม่รอช้าละเอา
ปล่อยสิจะ
เอานี่ไปแทนก็ได้เอา เอาขนมตัวเล็กๆไปแทน
คอแตก
นี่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 
ไปไปไปเราไม่นัวเราไม่นัวเราสายเนียน
อะไรอะไรไม่ให้
เฮ้ย
เราสายเนียน
ไม่ไม่ไม่ให้ลงไม่ให้ลง
อะไร อะไรอะไร
จับดึงไว้ดึงไว้
เออปล่อยดิเออ
yes
เฮ้ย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 มันมายุ่งมันมายุ่ง
ขอบ้านขอกลับบ้านขอกลับบ้านหน่อย
Easy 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 bro easy
เร็วเร็วเร็ว
ตัวใหญ่ spawn ตัวใหญ่
win
spawn ตัวใหญ่ spawn เดี๋ยวตัวใหญ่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 เร็ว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 
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคะแนนเราน้อยกว่าวะ
เอ้ย
ก็มัน
ไปแย่ง
มาช่วยกัน
ลงตัวใหญ่
ตัวใหญ่ดีกว่า
หน่อย
ไง
ไปแย่งตัวใหญ่กันดีกว่า
นี่นะไปไหนไปไหน
หืม
ปล่อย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 
อือ อือ
มาเดาตูดผม
เฮ้
อือ
ทำไม
เอ้ย <laughs> เดาตูดอะไรล่ะโอ๊ย
ใส่นัวใส่นัว
ไอเป็ดเหิมเกิมเกินไปละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไง
ปล่อยปล่อย
ไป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 
รู้จักไหมใส่สบงแล้วทรงพลัง
ปล่อยไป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 
ไป
อือ
ไปไปไป
เอ้ยอะไรอะไร
ไอเป็ดไอเป็ดอะไรไอเป็ด
เอ้ยตีไม่ได้ตีไม่ได้
แล้วหันหลังชนกันเมื่อไหร่ก็ต่อย
อะไร
ไอเป็ด
ไม่โดน
กันได้
โอ๊ย
ไม่โดน
โบกกันเอง
ไปไหนไปไหนมานี่มานี่ออกมานี่
เอ้ย
ตัวใหญ่ไปดูแล้วว่ะ
เฮ้ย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 
ใส่นั
<laughs>
ต่อย
วใส่นัว
ตาย
ต่อยต่อย
เอ้ยหลับ
ต่อยต่อย
อืมอย่ายุ่งอย่า
โอ้
เออนั่นแหละเบลสุดยอดโอ้โหเบล
ยุ่ง
ขนมเราขนมเรา
ไอเป็ด ไอเป็ดอย่ายุ่งไอเป็ดอย่ายุ่ง
ออกมานี่
เอ้ย
ไอ
ไม่ให้ไม่ให้
ลากมาลากมา
ไอ
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
นะ
มันเอาไปแล้ว
อะไรกระต่ายกระต่ายจะเอาแล้ว
เอาดิ
เอ้ยไอแรดไอแรดเร็ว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 เอาขนมไปเอาขนมไป
มาดิ
นี่ไงโขก
อืม
โขกเลยมาดิมาโขกโขก
เอาขนมไปเร็ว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 
จัดเร็วๆเอาไปเดี๋ยวทวงให้
ตัดหมด ตัดหมดตัดหมด
ไอ้จะมาลากกูทำไมล่ะไอ้ออม
แล้วแล้วแล้ว
ไอ้ออมปล่อยกูปล่อยก
ไม่ได้ปล่อยูดิไม่ได้ปล่อย
ปล่อยกู
ไรเดอร์คิกบอส ไรเดอร์คิก
เอากูมาทำไม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนมไปดูละหนมไปดูละ
อะไรไอ้ไม่ให้ไม่ให้
ไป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 แย่งคืนแย่งคืน
เอาไม่ lollipop lollipop lolli เอื้อ
โอ้ย เอา
โอ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวไปแล
เฮ้ย้
วเอ
เอื้อ ตายเลย
ตัวใหญ่ไปแล้ว
เฮ้ย
ตัวใหญ่ไปแล้ว
ตายคาที่เลย โอ้ไปอีกแล้วอ่ะ
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโยกโยก
ไปแล้ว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 ไปแย่งมาไปแย่งมา
เอื้อโอ้โหตายเลย
อะไรลงโยก
โอ้โหทีมเราแพ้ขาดลอยเลยเนี่ย
ไอ้
no
ไม่โอ้โหตัวใหญ่
ไอ้ โอ้ ทุบตีกูเฉย
ลงไปเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยสีส้มไม่สู้เลยเลยว
เออ ตายเลย
แม่
ะ
อะไรอะไรอะไรโอ้ย
เฮ้ยเอาไปเอาไปเอาไปเร็ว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 
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้ย
สู้ไม่ได้เลย
บอทบอทมันไม่สนอะไรเลยอ่ะมันเก็บอย่างเดียว
ต่อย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 นี่
ตัวใหญ่เอาตัวใหญ่มานี่เอาตัวใหญ่มานี่ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
แรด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 
ไปไหน
โอ้ย
มานี่เราอ่ะมานี่เรา
โอ้ย
ตายละ
มานี่เลย
โอ้ ย
ตาย
โอ้
มานี่เรา
ย โอ้ยอย่ายุ่ง
ต่อยแล้ววะ
อย่าทำแมวส้ม
เรามานี่
อย่าทำแมวส้ม
เราไปไหน
แพ้ต่อย
ไม่
ต่อยแพ้
อย่าทำแมวส้มปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้
ตัวตี
ลากมากระทืบ
เฮ้ยโอ้โหลากมากระทืบเลยเหรอ
ไอ้ยะ
ฮะต้องใส่กันหน่อยแล้วแหละ
เฮ้ย
ใส่กันหน่อยแล้วแหละ
เออ
เออใส่กันหน่อยแล้วล่ะ มานี่เลยมานี่เลย
เวียงเวียงเลย
มานี่มา
ไม่ไม่ไม่ยอมหรอก
นี่นี่มานี่นี่อืมมา มาเลย
เฮ้ยสีส้มมาช่วยหน่อยดิ
นี่มา
ลาก
เอาหลุด เอาขอบคุณที่กดให้ <laughs> ไปละ
นาย
กระโดดถีบโดด
ไปไปไปแย่งหมีดีกว่าแย่งหมี
หมีเป็ดอีเป็ดไอเป็ดนี่ไอเป็ด
จะไปไหนเราอะมัน
ยูนิคอร์น
อะไร อะไรแรดเอ้ยไอ้แรดไอ้แรดเอามาดิ
กระโดดถีบแรดกระโดดถีบอาจารย์ที่ปู
ว้า
นี่เนี่ย
ต่อยมั่วแล้ว
ไปละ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 หิ้วกลับหิ้วกลับหิ้วกลับ
จาพนมแล้ววัน
ช่วยด้วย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 
ล็อกตัวล็อกตัว
นี่แน่
เออนั่นแหละสวย
อะไรอะไร
ต่อยแบบอาจารย์
สวยไปแล้ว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 
แพนด้า
เออไปแล้วไปแล้ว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 
โอ้ย
ทำไมมันหนักจังวะโอ้โหโดนลากช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยไอ้ไม้ยูนิคอร์นมันเอา
ไอยูนิคอร์น
เออ โอเคโอเคได้แล้ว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 กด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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดันลงไปดันลงไป โอ้โหไม่ลงว่ะ
โอ้ยใครอุ้มกูเนี่ย
เอ้ย เอ้ยเอาไปไหนเอาไปไหนไม่ให้
คือผม
โอ้ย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 เอ้ยเอ้ยมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
ไม่ให้มานี่
ผมจะกัดทำไมโอ้จะกัดทำไม
ยกขึ้นมาเร็วลากขึ้นมาลากขึ้นมาโอ้ย
ให้หมดตัดให้หมด
ผมจะกัดทำไม
เฮ้ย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 
ต่อยต่อยต่อย
หลับยาว
เฮ้ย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 
อะไรไอ้เป็ดไอ้เป็ดไอ้เป็ดอะไรไอ้เป็ด
มัด มัดเอาอาจารย์ชิปูจากการคุณ
อะไรเรา
ไอ้เป็ดเอาอะไรไอ้เป็ดไอ้เป็ด
แพนด้า โอ้ย นี่นี่นี่ใจเอื้อ
มานี่เลยไอ้เป็ดมานี่เลยเอ้าชิบหายกูหล่นเอง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็ว
เปิด
โอ้ลากยาวเลย
จระ ชาละวันเหรอเราชาละวันเหรอ
เฮ้ยมันลากไปแล้ว
กระโดด
มันลากไปแล้ว
ก่อนเลย อีลากกลับมาลากกลับมา
โอ้ย โอ้ยสองคน
เอามา
ลากกลับมา
สองคนไม่มีแรงไม่มีแรง
มาแล้วมาแล้วแมวส้มมาแล้ว
ไอออเตอร์อเล็ก
โอ้ย
แมวส้มมาแล้ว
ตาย เอาเล็กด้วย
เร็วเร็วเกินไป
ไปละ เดี๋ยวมันอด เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันได้อีกคะแนน
เอ้ย นี่เนี่ย
เออโอเค
ต่อยเกมอีกต่อยทีแต่กันเอง
อืมอืมนัวหน่อยแล้วจังหวะนี้
โอ้ย
ใส่นัวใส่นัว
อะไรหรอ
อืม
เอียนัวเหรอเอียนัวลิฟ
เฮ้ย
อืม
นี่
นัวแล้วนัวแล้ว
สวนไปดิ
เฮ้ยลาก
ไปไปลาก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 ไป
ลากไปไหนลากไป
ลาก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 
ลากไป ไปไปไปเลิกลากเลิกลากเลิกลาก
มันมอง ตัว
ไป
เลิกลากเลิกลากเอ้ยไอเป็ดเอาไอเป็ดดิไอเป็ดโอ้ย
แรดมงแรดมงแรดมงเอาแรดมง
จะลากลากปล่อยปล่อยเอื้อ
ไอเป็ดปล่อย
แรดมันเปลี่ยนแรง
เอาไปเอาไปเอาไปนั่นแหละนั่นแหละ
อืมเอ้ยเฮ้ยมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
เออวางขนมก่อน
ไอ้แรดไอ้แรด
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดึง
ไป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 
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด อ้า กูล่วงอีกแล้ว
ไป
โอ้ยล่วงอะไรบ่อยๆวะเนี่ย
เอามานี่ เอามานี่ ไป ยาขัดขืน
ดึงเลย
อะไรยาขัดขืนปล่อย ปล่อยไม่ปล่อยปล่อยแม่งเลยยา
โอ้โห ทำดีทำดีทำดี
นั่นแหละ
โอ้แพ้ แพ้ขาดลอยเลย
มันทิ้งอาวุธยังไงวะ
โ
กด F พี่กด โอ้ easy easy ยังคืนไป
ยา
โอ้โหโอ้โอ้ย
นี่แน่นี่แน่
โอ้ย
สวัสดี
อย่าทำแมวส้ม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ไปแม่งเลย
เอออย่าทำแมวส้มแมวส้มไม่ได้ทำอะไรผิด
นี่แน่โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่ไหนวะเนี่ย ตัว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 เองอยู่ไหนวะ
โอ้
ออกหน้ากล้อง
โอเคครับผมวันนี้ก็จบกันไปกับเกม Squid Animal นะครับ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs>
Animal King Sauce
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อันนี้บอกผิดตอน
อ่ะจบกันไปกับเกม Party Animal นะ
ปาเต้า ไม่ใช่ปาเต้าเอเนมี่อะ
เออ Party Animal
ไม่ใช่
เฮ้ย
เอออ่าใครที่ชอบเกมนี้นะครับอืมรอดูตัวเต็มมันออกแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดใครอยากดูนะถ้าเกิดใครไม่อยากดูก็อ่าอยากดูหรือไม่อยากดูคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายวู้ฮู
บา
้
ย
บายบาย
นี่
วายวาย
บาย easy easy